หนอนของสองบิน รัสเซียน้อย พี่โตเกียว โกเกียวออกมายัง น้องเซียน้อยมารอกินแล้ว อ่ะ น้องเซีย โอเค โตเกียว แหมทำขี้อายมาโตเกียวมา โตเกียว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับกีฬาในช่วง Sport Update
น้องเซีย
ยาไกลคุณทศนะคะ
น้องเซียน้อย
ความเคลื่อนไหวล่าสุดในวงการซื้อขาย
เซียน้อยจ๋า
นะคะที่วันนี้ก็
โอ้ยฮังเลกัดกรงทำไมล่ะลูก
เราไปดูผลการแข่งขันเทนนิส US Open
นี่เนี่ยฮังเล กัดกรงแงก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 นะคะนุ่น
ประเภทหญิงเดี่ยวค่ะ
พี่จิตใหญ่ไปไหนไม่รู้
ไปตั้งแต่ช่วง
พี่จิตใหญ่
แต่ว่า
ไปเที่ยวไปเที่ยวเดี๋ยวมา
ในเซตที่ 2 พักการแข่งขัน
ฮังเธออย่ากัดกรง โตเกียวน้องเซียมาก่อนอ่ะน้องเซีย
อลิสันริสเก้จากสหรัฐ
โตเกียว
เป็นฝ่ายแพ้ให้กับดานิเอล่าคาตูโชวาจากสโลวาเกียไป
โตเกียวกินหนอน
3-6
น้องเซีย
ที่ฝนจะตกลงมา
เซียเอ้ย
ผู้ชนะของคู่นี้ก็จะเข้าไปพบผู้ชนะของ
อ่ะ น้องเซีย
มือ 13 จากเซอร์เบียแล้วก็วิกตอเรียอาซาเรน
กับโตเกียว
เบลารุสนะคะ
พี่จิตใหญ่ไปไหนมาคะลูก
คามิล่าจอนกี้จากอิตาลีนะคะจะพบกับโรเบต้าวินชีมือ 10 เพื่อนร่วมชาติค่ะขณะที่ซิโมนา
อร่อยไหมลูก
มือ 21 จากโรมาเนีย
ฮังมันมีหนวกหูน่ะ
จากอิตาลีค่ะซึ่งเปเนต้านั้นชนะไปก่อนใน
นี่พี่จิตใหญ่ไปเที่ยวมานะพี่จิตใหญ่ไปไหนมาขึ้นกรงย่างลูก
ชายเดี่ยวอย่าง
พี่จิตใหญ่ขึ้นกรงแล้วโอ้ไปซะแหละ
คิปซาเรริชค่ะมือ 18 จากเซอร์เบียพบกับดาบิด
โตเกียว
จากสเปนค่ะขณะที่โรเจอร์เฟเดอเรอร์นะคะ
น้องเสีย
แล้วก็เจ้าของ
อะไร
แกรนด์สแลม
อิ่มแล้วเหรอลูก
ทอมมี่โรเบโดค่ะ
อันนี้นอนนะ น้องเสียอะแล้ว
สเปน
โตเกียวอะ
ซึ่งผู้ชนะ
ไม่กินแล้วเหรอ
เข้าไปพบกับผู้ชนะระหว่างฟิลิปโคชไรเบอร์
อิ่มแล้วเหรอ โอ้
ก็ราฟาเอลนาดาลค่ะ
เสียน้อย
นี่นะคะ
โตเกียว
เวลา 6 นาฬิกาตามเวลาบ้านเราค่ะ
น้องเสีย
ตลาดซื้อขายนักเตะยุโรปนะคะ
กินหนอน ไม่กินหรออิ่มแล้วเหรอ
ปิดฉากลงนะคะในเวลา
โอเคโอเค
6 นาฬิกาตามเวลาของบ้านเรา
ไปเที่ยวใช่ไหม
ก็มีความเคลื่อนไหวคึกคักทีเดียว
ฮะ จะไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ
โดยเฉพาะทางด้านของแฟนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะ
ออกมาดิออกมาเลยลูก
หลังจากที่รอมานานตลอดช่วง
เร็ว มามีอนุญาต
ในที่สุดค่ะ
ออกมาได้เลย
คนใหม่มาร่วมทีมแล้ว